รอกระผมด้วยสิขอรับ
ด้วยทรงเล็งเห็นพรสวรรค์ในเชิงช่างของคนไทย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอุตสาหะ สนับสนุน อนุรักษ์ พัฒนางานหัตถกรรม มรดกทางวัฒนธรรมอันมีค่ายิ่ง หลากหลายวิชาช่างศิลป์อันประณีตงดงาม ได้สืบทอดเป็นผลงาน ศิลป์แผ่นดินของสถาบันสิริกิติ์ปรากฏต่อสายตาชาวโลกได้อย่างภาคภูมิ ทุกวันนี้หัตถศิลป์อันทรงคุณค่าช่วยให้คนไทยได้สร้างอาชีพพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Ready?
Ready?
ทำบุญเก้าวัด เริ่มกันเลยไหมอ้าว ไปกันเลย เพราะเราใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ และเสริมด้วยเอนชัวอาหารสูตรครบถ้วน ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลายเอนชัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เพราะทุกก้าวที่ไปต่อคือความสุขของชีวิต วัดที่เก้าแล้วครับเอนชัวช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
Check this out.
It hasn't been such a long time since people first started shopping online, and it was easy to keep up with the clicks. Little by little by little by more, the clicks added up to be more than the stores, and e-tailers worked harder than ever before because they had to keep up with the clicks. No time for borders, gotta stay in control to stay in the flow and continue to grow. But we'll help you keep up with the clicks.
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วย โอเค Herbal แค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน ห้าสิบ เท่า ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูกระชับ
อัลบั้มแรกเลยนะ
โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
การบ้านเยอะไปหมด
เดิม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 
ดื่ม โอวัลติน มีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอวัลติน
แม่ว่าดี นี่เลยแม็กกี้ ซอสปรุงอาหารที่แม่เลือก จะข้าวผัดสายฟ้า หรือเมนูไหนๆก็ แค่มีแม็กกี้ฝีมือแม่ชมก็อร่อย จนใครๆก็ต้องชม
บอกว่ารักก็แปลว่ารัก
New Normal วิถีชีวิตใหม่ เภสัช Body Whitening Lotion แป้งกรู Gen ทูจากมิสทีน ช่วยคุมมันกันน้ำ ดูบางเนียนได้งานผิว